สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอบริษัทโคคา โคล่าค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์หลักนะคะ ก็จะมีโค้ก โค้กซีโร่ โค้กไลท์ ชเวป อูฮ่า แฟนต้า และสไปรท์ค่ะ การบริการมีทีมดูแลตัวแทนจำหน่ายและผู้ค้าปลีก รับข้อเสนอแนะและแก้ไขปัญหาสินค้าขาด หรือความบกพร่องด้านแพ็กเกจ การพยากรณ์และการวางแผนอุปสงค์ ใช้ข้อมูลแนวโน้มทางการมาร์เก็ตติ้ง เพื่อกำหนดปริมาณการผลิตในแต่ละรอบ ลดปัญหาสินค้าขาดหรือสินค้าเกิน การดำเนินการตามคำสั่งซื้อของลูกค้า จัดเตรียมและส่งสินค้าให้ตรงกับคำสั่งซื้อของตัวแทนจำหน่าย และร้านค้าปลีกตามกำหนดเวลา ในส่วนการบริหารสินค้าคงคลัง มีการเก็บสต็อกวัตถุดิบ เช่น น้ำตาล น้ำเชื่อม แยกเป็นหมวดหมู่ในคลัง สินค้าสำเร็จรูปจะจัดเก็บตามหลัก First in First out เพื่อคงความสดชื่นของเครื่องดื่ม การขนส่ง ขนส่งสินค้าสำเร็จรูปจากโรงงานไปยังคลังสินค้า กระจายสินค้าต่อไปยังร้านค้าปลีกค้าส่งในช่วงเช้ามืด เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าในช่วงเช้า โดยใช้รถบรรทุกควบคุมมาตรฐาน และมีการทดลองใช้รถบรรทุก อี วี ในการขนส่งค่ะ การคลังสินค้าและการจัดเก็บสินค้า มีคลังสินค้าที่ออกแบบให้รองรับสินค้าปริมาณมาก พร้อมระบบจัดวางสินค้าด้วยพาเลทและชั้นเก็บสูง ใช้โซนเย็นควบคุมอุณหภูมิในบางขั้นตอนเพื่อรักษาคุณภาพ ต่อมานะคะ การจัดซื้อจัดหา จัดหาวัตถุดิบ เช่น น้ำตาล น้ำ สารแต่งกลิ่นรส และบรรจุภัณฑ์ จากผู้ผลิตที่มีคุณภาพและมาตรฐาน อุปกรณ์ขนถ่ายและเคลื่อนย้ายสินค้า ใช้สายพานลำเลียง รถโฟล์คลิฟต์ และระบบอัตโนมัติในการเคลื่อนย้ายขวดและลังสินค้าค่ะ บรรจุภัณฑ์ ระบบบรรจุอัตโนมัติที่ควบคุมปริมาตรและความสะอาด ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบให้ทนต่อแรงอัด และรักษาคุณภาพเครื่องดื่ม และขวดทำมาจากพลาสติกรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในส่วนการติดต่อสื่อสารด้าน logistics ทีมมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการติดตามพนักงานขนส่ง หากมีอาการง่วงจะติดต่อช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ และในส่วนสุดท้าย การจัดการ logistics และโซ่อุปทาน มีความสำคัญต่อธุรกิจโคคา โคล่าอย่างไร ความเร็วในการกระจายสินค้า เครื่องดื่มเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูง และต้องส่งถึงมือผู้บริโภคทันเวลา โดยเฉพาะช่วงเทศกาล การรักษาคุณภาพสินค้า ต้องควบคุมอุณหภูมิ ความสะอาด และมาตรฐานการบรรจุเพื่อให้รสชาติคงที่ การตอบสนองตลาดอย่างยืดหยุ่น การพยากรณ์ความต้องการและบริหารสต็อกอย่างแม่นยำ ช่วยให้บริษัทไม่ขาดสินค้า หรือมีสินค้าล้นสต็อก ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ การวางแผนขนส่งและการจัดเก็บอย่างเหมาะสม ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน แรงงาน และเวลาขนส่ง ทำเลที่ตั้ง บริษัทผลิตสินค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ห้า โรงงาน ได้แก่ ปทุมธานี รังสิต นครราชสีมา ขอนแก่น และลำปาง ให้กระจายสินค้าได้ทั่วถึงและรวดเร็วค่ะ ขอบคุณค่ะ